แล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดตากแล้วก็ลงไปที่จังหวัดกำแพงเพชร แล้วก็ลงไปที่ ชัยนาทนครสวรรค์ครับแล้วก็ ไล่ลงไปจนกระทั่งถึงของอ่าวไทย
อ่าวไทยอ่าวไทย
ใช่ครับ อ่าวคอแปด
โอเคมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยระดับน้ำในขณะนี้นะครับ มีในจุดนี้กี่เปอร์เซ็นต์ยังไงเหลืออยู่ที่เจ็ดหรือว่า
ตอนนี้มีเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้นะครับ ก็ยังรับได้อีกประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ไม่เกินสามสิบ
ก็ไม่เกินสามสิบ ถึงจะเต็มที่จับ ของ
ของเขื่อน
อ่า
ถ้าจากนี้ไปที่ไหนจะล้น
ถ้าจากนี้คือเรายังยังไม่มีรายงาน ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตและก็ผู้ใช้น้ำก็เรียกว่า เอ่อจะเป็นผู้พิจารณาในการในการใช้
อืม
ครับเพราะว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตไม่ไม่ใช่เจ้าของน้ำน้ำคือเป็นของ
อืม อืม
ครับเราเราไม่ใช่ใช้เพื่อการผลิตกระแสไฟฟ้า นะครับปัจจุบันนี้เราใช้เพื่อการเกษตรกรรม ผลิตน้ำประปาทำการเกษตร
อืม
ครับ อันนี้คือสิ่งที่ที่เป็นหลักๆที่ใช้อยู่เพราะว่าปริมาณการใช้ไฟฟ้าของประเทศเนี่ยหลักๆเลยเราต้องแยกออกเป็นสองส่วน คือส่วนแรกคือเป็นโรงไฟฟ้าที่ใช้พลังงานฟอสซิลที่มาจากพวกแก๊สน้ำมัน อันนี้เราเดินเป็น เบสของประเทศเลย
นิดหนึ่งตรงนั้นเนี่ยที่มันปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์ไฮโดรอะไรก็ว่าไปตามนั้น
ครับ ครับ
ทำให้เกิดน้ำเรือนกระจกตรงนั้นนะ
ครับ
แต่เรื่องของอาชีพของเขา
ครับ
แต่พูดถึง
แล้วก็ของเราเนี่ยเป็นพลังน้ำพลังน้ำทั่วประเทศของเราเนี่ยคิดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ ที่ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าโรงไฟฟ้าที่เดินเป็นเฟสหลักเนี่ยก็คือโรงไฟฟ้าที่ ที่กล่าวถึงเมื่อกี้คือโรงไฟฟ้าฟอสซิลพลังงานฟอสซิลครับพวกโรงร้อนต่างๆนะครับ
ก็จะถามว่า ตอนนี้พวกกลุ่มฟอสซิลเนี่ยผลิตกี่เปอร์เซ็นต์
ตอนนี้เนี่ยเขาแทบจะพูดได้ว่าเขามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับเพราะว่าที่เหลือเราซื้อจากต่างประเทศ ซื้อจากเรา ครับ ซื้อจากประเทศเพื่อนบ้าน
แปลว่าพลังน้ำเราใช้ได้ไม่ไม่ถึง
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
รวมทั้งหมดนะ
ใช่ครับรวมทั้งประเทศ
ใช้น้ำเพื่อการผลิตไฟฟ้าประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ผลผลประโยชน์ของเขื่อนเนี่ยประมาณ เพื่อการผลิต
ใช้ได้
ครับเพื่อการเกษตร
ครับ โอเคไปต่อครับเอาละ ขอเรียนถามต่อว่าปีที่แล้วกับปีนี้เมื่อเวลาวันนี้วันที่สิบตุลาเนาะ
ครับ
สิบตุลานะวันนี้กับสิบตุลาปีที่แล้วอะไรมากกว่ากัน
อ๋อปีนี้มากกว่าครับ ปีนี้ มากกว่าเมื่อสิบ สิบตุลาเมื่อปีที่แล้ว ครับ
อืม
ผมมีข้อมูล
โอเคดีมาก
ข้อมูลณปัจจุบันนะครับ เพราะว่านี้จะมีการรายงาน ทุกวัน
ทุกชั่วโมงครับ
เป็นเรียลไทม์เลยครับ
เราที่พาผู้บัญชาการน้ำจะรายงานผู้บัญชาข้างบนไปเรื่อยนะครับ
ครับ ก็ ระดับน้ำปัจจุบันนะครับอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดศูนย์แปด เมตร ระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ
ก็
สูงสุดคือ สองร้อยหกสิบ
ไม่ได้พูดถึงตรงนั้นเราพูดถึงหน้าเขื่อน
ครับ
ตรงนั้นผมวิชาการชาวบ้านคนเดียว
ครับ
โอเคนะ
ครับ
เราอย่ามาเป็นชาวบ้านกันแล้วกันเนาะ
ครับ
โอ้โห ที่นี่ มีน้ำอยู่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์รับได้ถึงสามสิบ
ครับ
ถ้าล้นปุ๊บสปริงอะไรที่เพิ่ม
สปิลเวย์ สปิลเวย์อยู่ทางด้านฝั่งฝั่งขวาของของเขื่อนครับตัวเขื่อน
เมื่อเราหันหน้า
มีสองอุโมงค์
ถ้าเราหันหน้าไปสู่ตาน้ำเนาะ
ครับผม
อยู่ฝั่งขวาเป็นฝั่งขวามือโอเค โอเค จะเรียกว่า หกตุลาที่มากกว่า
ครับที่มากกว่า เอ่อระดับน้ำนะครับสูงกว่าปีที่ผ่านมาอยู่ที่เอ่อ เจ็ดจุดหนึ่งหก เมตร
อืม เจ็ดจุดหนึ่งหกเมตร
ครับ เพราะฉะนั้นอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลเนี่ยสามารถรับน้ำได้อีก สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบจุดสามห้า ล้านลูกบาศก์เมตรครับคิดเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ที่เมื่อสักครู่ที่เราเมื่อไม่ถึงไม่เกินสามสิบครับ
ระดับน้ำไม่เกิน หวั่นไหวไหมครับฐานะที่อยู่ตรงนี้ว่า น้ำปีนี้ มันจะท่วมมากมายก่ายกองอะไรสารพัดก็แล้วแต่อย่างที่ได้ยินข่าวข่าวมา
ก็จากประสบการณ์ที่อยู่ที่นี่มา สามสิบสี่ ปี ก็อยู่อยู่ในช่วงที่เคยเกิดภาวะ น้ำสูงแบบนี้มาโดยตลอด
อืม
ก็ ก็ไม่ไม่หวั่นไหวเลยนะครับเพราะว่ามั่นใจกับ ที่เขื่อนที่การดูแลความปลอดภัยของ เพราะว่าเขื่อนภูมิพลเราดูแลด้วย
โอเค
หลักวิชาการ ทางด้าน ก่อสร้าง ทางด้าน ทั้งธรณี ด้านยุทธศาสตร์เขื่อนทุกสาขานะครับที่ที่ได้มีการศึกษา ผลกระทบของการสร้างเขื่อน
โอเค
ครับ
เอาล่ะพอถึงตรงนั้นแล้วผมว่าข่าวข่าวทั้งโลกนี้เลยครับคนทั้งโลกของโลก สองสามสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาบอกว่าจะมีฝนอันมากมายก่ายกองที่ตกมาก่อนที่ถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ เมื่อเราได้ฟังข่าวข่าวนั้นแล้วเนี่ยที่อากาศจะมาตะลุมบอลกันน่าดูว่าโอ้ต้องรออีกพายุ ใกล้ถึงก็ไม่น้อยกว่าแปดลูก
ครับ
เก้าลูกนี่ ได้ยินไหม
ผมในในโดยส่วนตัวนี่ผมไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรเพราะว่าคิดว่ามันเป็นธรรมชาติ เพราะว่าสถานการณ์นั้นเราไม่สามารถจะควบคุมปริมาณฝนได้ใช่ไหมครับมันก็ขึ้นอยู่ว่าทิศทางของพายุว่าจะเข้ามาในโซนใดของประเทศ
เอาเป็นว่าช่างมันเถอะนั่นคือเขาว่าอะไรกัน
ครับว่า
นี่เราว่ากันจริงพูดตรงนี้เนาะ
ครับ
ถ้าหากว่ามันเป็นจริงตามที่เขาว่า ประเทศไทยเจอประมาณสัก ปีห้าสี่พอได้ไหมครับ
เอ่ออันนี้ไม่มันต้องขึ้นอยู่กับการพยากรณ์ของของ ของทางอุตุนิยมวิทยาที่ที่เราจะสามารถเชื่อถือได้
อืม ประกอบกันประกอบ
ประกอบกันเพราะว่าที่ผ่านมาทางพวกผมเองก็พร้อมรับมือถ้าในส่วนนั้นน่ะทางเขื่อนภูมิพลเราก็มีการบริหารจัดการ
อืม
อยู่แล้วครับไม่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าก็ร่วมกับทางกรมฝนหลวงซึ่งเขากำลัง ดูในเรื่องของกราฟของน้ำอยู่ ว่า
แต่
ปริมาณฝนของประเทศว่าในช่วงนี้จะ มากน้อยขนาดไหนครับ
คิดว่าเรื่อง
ครับ
นะ
ครับเขาคงไม่ปล่อยให้ประชาชนเดือดร้อน
โอเคก็ส่วนหนึ่งกว้างที่พูดตรงๆว่า
ครับ
มันท่วมกันเหมือนกับปีห้าสี่ครั้งผมลงมาจากกรุงเทพ
ครับ
ผมมาจากจังหวัดนนทบุรี
ครับ
จุดที่ผมอยู่คือชายแดนพระรามเก้า
อ่าครับผม
เพราะฉะนั้นคอยผมก็คอยดูระดับน้ำอยู่ที่จุดนั้นนะฮะ ถ้าผมเปรียบเทียบสูงปีที่แล้วนะ
ครับ
สูงอยู่ประมาณสักหนึ่งเมตร
ครับ
ไม่ไม่น้อยกว่าหนึ่งเมตรแน่นอนมันจะล้นตลิ่งมาท่วมชาวบ้านเขา
ครับ ครับ
พอเวลารู้จุดนั้นปุ๊บก็เลยเดินทางมาตรงนี้เลยเอ๊ะ จริงๆเลยเขาว่าเขาว่าเขาว่า ผมกลัวจังเลยว่า มันท่วมจะท่วมมันตรงนั้นจะท่วม
ครับ
เลย ปทุมวันจะท่วมเนาะ
ครับ
ตามสายเจ้าพระยาเนี่ย แล้วก็มีฝั่งเจ้าพระยามันไปใหญ่ไปถึงสุพรรณบุรีว่าอะไรก็หลายฝ่าย
ครับ
เมื่อเวลาผมมาถึงปุ๊บผมเลยเดินทาง ขออนุญาตดูที่ว่าแต่ละพื้นที่เมื่อวานผมท่วมคืนผมไปที่ อันนั้นก็จะเหลือน้ำประมาณสัก ที่ผ่านก็ได้นะผมจะไปก็ลงไป ประมาณเดียวกัน
ครับ
ที่ผ่านมาก็ ก็เย็นไป ไปโรงพยาบาล ตรงนี้ โอเค
โอเคครับ
ตามา ครับผม
ครับผม
ตรงนั้น
ตัวนี้ก่อน สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เพราะว่าเป็นธรรมชาติ
เลย
ครับ ก็เนื่องจากว่าภาวะโลกรวนหรือ ภัยแห่งชีวิตนะครับที่ทำให้เกิด กระบวนการที่เรียกว่าเอลนีโญกับลานีญานะครับเพราะตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยกำลังปรับกัน
อืม
ก็เลยทำให้สถานการณ์น้ำเนี่ยรุนแรงเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเมื่อเมื่อสี่ห้าปีที่ผ่านมามันแล้งใช่ไหมครับ
อืม
ตอนนี้ก็น้ำก็จะมา น้ำเนี่ย
นะ
อาจจะเป็นประสบภัยของทั้งโลกไม่ใช่แต่เฉพาะประเทศไทย
เอาละเราก็ดูประเทศไทยก็แล้วกันเริ่มจากโลกนะครับ
ครับ
เราพยายามป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้น เพราะว่าเมื่อปีห้าสี่ที่เกิดเรือแล้วก็น้ำไหลป่ากลับมาถึงปัญหาทีนี้ได้ยินข่าวทางด้านเชียงรายเนาะแม่สายเนาะเชียงใหม่เนาะ ทางแม่ฮ่องสอนบอกไปแล้วว่ามันหนักกว่ากรุงเทพ ก็มาดูรอบที่สองหนักเลย
ก็ ทาง ทางประเทศเราก็มีแผนที่จะรับมือในส่วนนี้อยู่แล้ว นะครับโดยที่จะหาก็คืออันแรกก็คือน้ำเราก็คือ
อืม
ประกาศเตือนให้ประชาชนได้รู้ตัวเพื่อที่จะขยับขยายหรือว่าขนของขึ้นที่สูง ในกรณีที่ถ้าหากว่าน้ำมามากจริงๆหรือว่ามีฝนตกในที่พื้นที่ใต้เขื่อนก็ดีหรือว่าเหนือเขื่อนเนี่ยก็ยังพอมีอะไรสบายใจ
อ่า
นะครับรับไว้จำนวนหนึ่งแค่บรรเทาแต่ไม่ได้ถึงขนาดว่า
อ่า
พูดได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนั่นแสดงว่าเรา
เราสมมติกันเล่นๆตั้งแต่วันนี้ต้นไปเราดูช่วงที่เขื่อนภูมิพล วันที่เก้า
ครับ
เก้าหรือสิบ วันที่สิบต้นทีวันที่สิบตุลาคม ลองดูว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไร เหมือนถ้าไม่มีฝนตกเนาะประเทศอื่นไม่ได้กินโตว่าไม่น่าจะมีการเพิ่ม
ครับ อ่าพูดไม่ได้ครับเพราะว่า
เราพูดอย่างนี้เดาไว้ก่อนเดาไว้ก่อนสมมติเราเดาไว้ก่อน
ครับ อ่าฮะ
มันไม่เสียหายแล้วคือเดานะ
ครับ
เราคาดการณ์นะ
แต่ว่ามันจะทำให้เกิดการแตกตื่นของประชาชน จะทำให้เกิดการสับสนกับประชาชนได้
มันไม่ใช่ถ้าฝนไม่มา อีกนะ
ครับ
มันน่าจะบริหารจัดการน้ำให้
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็ก็ก็อาจจะพูดได้ว่าก็บริหารได้
นะ
แต่ว่าในส่วนของแม่น้ำที่ไม่มีวิธีการบริหารนะครับอย่างเช่นแม่น้ำวัง
อืมครับ
แม่น้ำยม
อืม
มันก็ต้องเป็นไปตามความ
แน่นอน
ครับ
อืม
ไอ้ก้อนนี้ตอนนี้ที่ทำให้นนทบุรีเนี่ยได้รับผลกระทบ
อืม
นะครับเพราะว่านนทบุรีเนี่ยได้รับน้ำหนุนจากทะเลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นน่ะมันจะมีสามน้ำครับมันจะมีน้ำฝน
อืมน้ำจากฟ้า
นะครับ แล้วก็น้ำจากทะเลหนุน
อืม
นะครับแล้วก็น้ำจากทะเล
ทั้งหมดลงไปรวมกัน
ไป โอเค
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่านาทีนี้นะถ้าสมมติว่าต่อไปนี้ฝนจะไม่มีอีกแล้วประมาณนั้นนะครับ
ครับ
คอยดูถ้าไม่มีแล้วก็แปลว่าสบายใจได้
ก็ก็สบายใจได้ระดับหนึ่งว่าน้ำอาจจะลดลง แต่ท่านที่ผมติดตามการพยากรณ์อากาศก็คิดว่าลูกใหม่เนี้ยพายุลูกใหม่จะเข้าประมาณโซนภาคกลางอันนี้เป็นสิ่งที่เราคงจะต้องติดตามต่อไป
เออ น่ากลัวน่ากลัวทุกคนช่วยอะไรไม่ได้เลยนะ
ช่วยอะไรไม่ได้ครับก็ก็
ต้องใช้
ครับเพราะว่าเขื่อนภูมิพลน่ะเขาพยายามที่จะกักเก็บน้ำไว้ใช้เพราะว่าเรายังมีช่วงหน้าแล้งนะครับอีกยาวนาน
ผมเข้าใจตลอดเขตแน่นอนแน่นอน ผมเข้าใจเห็นใจผมเห็นใจทั้งเขื่อนทั้งกรมชลประทานนะ
ครับ
ผมต้องคุยกันให้รู้เรื่อง
แต่ว่าตอนนี้มันมีผลกระทบกับคนที่อยู่เหนือน้ำอย่างเช่นที่คนที่ดอยเต่า
ผมผมเพราะ เออ
พอน้ำขึ้นเนี่ย มัน ดอยเต่าได้รับผลกระทบครับ
โอ้เหรอเดี๋ยวนี้
ครับเพราะว่าเขามี สวนของเขาที่พืชผลทางการเกษตรเขาได้ได้รับความเสียหายอันนี้ก็ต้องคิดถึงคนกลุ่มนี้ด้วย
อ๋อ นะ หน้าเขื่อนเขากระทบ ฐานะชุมชนเนาะเขาคอยบริหารท้ายเขื่อนมันก็น่า
ครับ ใช่ครับ
มันก็บอกว่าอย่างนี้ ก็เรื่องจริงไหม
ก็ก็ใช่เพราะว่าอันนี้เราก็มีการชดเชยให้กับประชาชน
มันนั่นคือเรื่องชดเชย แต่ว่าถ้าหากสามารถควบคุมปริมาณของน้ำจากฟ้าได้
ครับ
มันก็ไม่มีปัญหา
ครับ
มันมีปัญหาของน้ำตรงนี้เยอะแยะกว่าน้ำเนาะ
ครับ
ก็คาดการณ์ไม่เด็ดขาดแล้ว
ครับ
อะไรนะโอเคนี่คือท้ายเขื่อนเนาะ
ครับผม อันเนี้ยอย่างวันเนี้ย
โอ้ สูงเท่าไหร่ครับจากนี้ไป
อ่าความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองเมตร
ร้อยห้าสิบสองเมตรแรงดันออกมาจริงๆนะ ห้าห้าห้าท่อ
ครับ
มามาได้เท่าไหร่ตอนนี้ผมจะรู้ว่าอะไรยังไง
ก็ตอนนี้เนี่ยอย่างที่เราสังเกตเห็นเนี่ยจะมีท่อส่งน้ำทั้งหมดแปดท่อ
ครับ
ต่อเครื่องกำเนิดไฟฟ้า แปดเครื่อง นะครับก็คือเท่ากับว่าหนึ่งเครื่องต่อ
อืม
ท่อส่งน้ำหนึ่งหนึ่งท่อ
โอเคเข้าใจ ทำไมตรงนี้ไม่มีน้ำออกด้วยก็มีไฟฟ้า
ที่นี่ครับถ้าตอนนี้ก็ยังเป็นไม่มีการเปิดเครื่องไม่มีการเปิดน้ำ
อ๋อมันก็เลยนิ่งแบบนี้
ครับเพราะว่า
แต่ว่าแต่ก่อนมันก็ได้เป็นเครื่องไฟฟ้า generator เนี่ย
เรียงกันอยู่ในในตัวอาคาร
อ๋อครับเห็น
ครับผมไล่ไปจากหนึ่งไปถึงแปดนะครับ
โอเค นี่นะ ตอนนี้ไม่ได้ปล่อยเครื่องไฟฟ้าเลยทำเป็นนิ่งเนาะ
ครับ
ถ้าหากว่าปล่อยหลังหลังหลังอาคารก็โอ้โหน้ำเนาะ
ครับ ที่ที่เราเห็นน้ำ ในตรงท้ายน้ำเนี่ยว่าเยอะเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีเขื่อนต้นน้ำที่บริเวณด้านท้ายเขื่อนเนี่ยที่เรียกว่าเขื่อนแม่ปิงตอนล่าง
อ๋อ
ครับ ก็จะกักเก็บไว้ส่วนหนึ่งคือแทนที่ว่าเราจะปล่อยน้ำไปทั้งหมดเนี่ยเป็นก้อนตรงนี้
ติดไฟฟ้า
มันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับคนที่อยู่ท้ายน้ำแล้วก็เรา
เบรกเบรกใช้ว่าเบรก
ครับก็เบรกไว้ก็คือทำให้มันเป็นก้อนเล็กๆอย่างวันนี้กรมชลที่ขอหนึ่งล้านเพราะฉะนั้น
มันจะไม่ขึ้นเร็วได้ เข้าใจเข้าใจ
จากตรงท้ายโรงไฟฟ้านี้ไปจนถึงเขื่อนแม่ปิงตอนล่างเนี่ยเรามีสี่ล้าน เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าวันนี้เราเปิด
อ๋อ อ๋อ
เพื่อรักษาสมดุล ก็คือผลผลิตกระแสไฟฟ้าไอ้ขอโทษครับใช้ในการผลิตน้ำประปา
ประปาให้เกษตรกรชาวบ้าน
ใช่
เลยเข้าใจตรงนั้นเข้าใจชัดเจน
รักษา
โอเคแปลว่าจะเปิดน้ำมากน้อยขึ้นอยู่กับเกษตรกร
ครับ
ขออีกหนึ่งล้านด้วย
ด้านนี้เป็นเป็น
โอ้โห โอเคเราก็ทำตามเขาที่ต้องการ
ครับ
โอเคก็เลยว่าทำไมจะสามตำแหน่งอยู่เลยเดียว